การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ใช้ไฟฟรี สาม เดือน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารของกฟผ.นะครับ หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ที่เขาจะมีโครงการที่ออกมานะครับ ก็คือโครงการช่วยเหลือภาคประชาชนนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับผม ก็คือจะมีการใช้ไฟฟ้าฟรี สาม เดือนนะครับ โดยโครงการนี้นะครับมีระยะเวลา สาม เดือนนะครับผมก็คือจะเริ่มในเดือนของเมษา พฤษภา แล้วก็มิถุนายนนะครับ แต่เนื่องด้วยโครงการนี้นะครับเพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยวันที่ หนึ่ง พฤษภานี้เองนะครับผมแต่ว่าระยะเวลาครอบคลุมถึงเดือนเมษาทำให้เพื่อนๆที่จ่ายบิลไปแล้วนะครับผมในรอบเดือนเมษาเนี่ยทางกฟผ.หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยจะนำเงินนั้นน่ะคืนเข้ามาในรอบบิลไฟฟ้าของเรานะครับผมในเดือนที่เจ็ดนะครับผมเดือนกรกฎาคม โดยมาตรการนี้นะครับจะมีการช่วยเหลือ สอง แบบผมแบบแรกเลยเนี่ยก็คือจะให้ใช้ไฟฟรีแบบที่สองเนี่ยก็คือจะลดค่าไฟลงมานะครับผมแบบแรกคือผู้ที่ใช้ไฟฟ้าฟรี สาม เดือนนะครับผมก็คือจัดเป็นประเภทผู้ใช้ไฟฟ้ากลุ่ม หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผมก็คือผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยที่มีหม้อแปลงนะครับผมที่มีขนาดต่ำกว่า ห้า แอมป์แล้วก็มีปริมาณการใช้ไฟฟ้าเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนนะครับถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มนี้เราก็จะใช้ไฟฟรี สาม เดือนนะครับผมตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนาสามเดือนนะครับ ครับในส่วนที่สองนะครับผมก็คือผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่ใช้มิเตอร์ไฟฟ้านะครับที่มีขนาดมากกว่า ห้า แอมป์นะครับหรือว่าจำนวนหน่วยใช้งานเนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนนะครับทางการไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีการส่วนลดค่าไฟฟ้านะผมสำหรับลูกค้ากลุ่มนี้นะครับโดยกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้ากลุ่มนี้นะครับผมจะมีการคิดคำนวณค่าไฟเนี่ยออกเป็นทั้งหมด สี่ เงื่อนไขนะครับผมโดยที่เงื่อนไขแรกนะครับหน่วยที่เราใช้งานน้อยกว่าหน่วยเดือนฐานให้คิดตามที่ใช้งานจริงโดยหน่วยเดือนฐานนะครับผมก็คือปริมาณการใช้ไฟฟ้าของเราณเดือนเมษายนนะครับผมเปรียบเทียบกับเดือนพฤษภาคมนะครับเงื่อนไขที่สองนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการใช้ไฟฟ้านะครับที่มีจำนวนหน่วยเนี่ยต่ำกว่า แปดร้อย หน่วยเนี่ยค่าไฟของเราเนี่ยก็จะเป็นไปตามหน่วยเดือนฐานนะครับ เงื่อนไขที่สามนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการใช้หน่วยไฟฟ้านะครับผมที่มากกว่า แปดร้อย แต่ว่าไม่เกิน สามพัน หน่วยเนี่ยก็ให้เราคิดคำนวณค่าไฟนะครับก็คือจะเป็นสูตรว่าหน่วยเดินฐานบวกด้วยหน่วยที่เกินจากหน่วยเดินฐานคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะออกมาเป็นค่าไฟฟ้าที่เราต้องจ่ายนะครับในเงื่อนไขที่สามนี้ เงื่อนไขที่สี่นะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเรามีการใช้ไฟฟ้าเนี่ยที่มากเกิน สามพัน หน่วยนะครับผมต่อเดือนค่าไฟของเราเนี่ยก็จะเท่ากับนะครับผมหน่วยเดือนฐานบวกด้วยหน่วยที่เกินจากหน่วยเดือนฐานเนี่ยคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกี่ยวกับวิธีการคำนวณไฟฟ้าทั้งสี่เงื่อนไขนี้นะครับผมได้โชว์ตารางเป็นสรุปตัวนี้ไว้แล้วนะครับผมทีนี้เพื่อนๆอาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าไม่แน่ใจว่าบ้านเราเนี่ยใช้หม้อแปลงที่เป็น ห้า แอมป์หรือว่ามากกว่า ห้า แอมป์นะครับผมวิธีในการตรวจสอบนะครับผมผมจะขึ้นไว้ตามนี้เลยนะครับผมก็คือสามารถเช็คได้ที่มิเตอร์ไฟของเราเลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับผมเป็นวิธีการดูง่ายๆนะครับก็ดูจากบิลใช้ไฟฟ้าของเราก็ได้ครับผมถ้าเกิดว่าเรามีการใช้งานที่หน่วยไฟฟ้าเนี่ยน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับก็หมายความว่าเราจะใช้ไฟฟรีได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามีการใช้ไฟฟ้าเนี่ยที่มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนะครับผมวิธีการคำนวณก็จะเป็น สี่ เงื่อนไขตามเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่จ่ายค่าไฟเดือนเมษาไปแล้วนะครับผมก็จะแบ่งเป็น สอง กรณีนะครับในการคืนเงินของทางกฟผนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีมิเตอร์อยู่ที่ไม่เกิน ห้า แอมป์นะครับผมทางกฟผเนี่ยจะ return ออกมาคือหรือว่าจะคืนเงินเรามาเนี่ยภายในเดือน เจ็ด มกรานะครับผมจะเป็นการหักจากค่าไฟนะครับผมส่วนถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่มีหม้อแปลงเนี่ยมากกว่า ห้า แอมป์นะครับผมทางกฟผเนี่ยจะคืนเงินมาเป็นการหักค่าไฟนะครับผมในเดือนพฤษภาคมนะครับผมปีนี้ ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทางเพื่อนๆนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ